นี่คือหิ้งพระที่บ้านเนาะ
หิ้งพระที่บ้านค่ะ
จ้าหิ้งพระจ้า
ขออนุญาตนะครับ
จ้า
ที่บ้านนี้ถือของด้วยไม่ใช่หรอ
คือหยังจ้า
คล้ายๆกับอันขันแบบว่าเหมือนคล้ายๆขันของรักษาน่ะแม่
โอ้จ้าจ้าแม่นอยู่ทุกวันพระฉันก็ต้องออก
เฮ้ย มีของรักษาด้วยเหรอครับ
แม่นจ้าแม่น
อยู่ไหนอะ
ไม่ได้พี่
ผมบอกไม่ได้โอ้แต่มีของรักษาจริงๆด้วย
ที่นี่เขาบอกกันไม่ได้แต่ว่า
แม่นรักษาจ้าแม่นอยู่เพิ่นรักษาอยู่ตลอด
เป็นของรักษา
ทุกวันพระฉันจะแต่งขันหาเว้าทุกวันพระ
โอ้ โอ้ย
อันของบ้านคุณพ่อก็มีของบ้านคุณแม่ก็มีแม่นบอแต่ว่าของบ้านคุณแม่เนี่ยเหมือนคล้ายๆกับผีฟ้าน่ะพี่
โอ้ย
เขาเป็นของรักษาผีฟ้าน่ะ
นี่ แม่
แม่นอยู่เพิ่นรักษาฉันตลอดใช่ค่ะอาจารย์สาธุค่ะ
แม่ ใช่โอ้ยอาจารย์จริงจริง
เพิ่นอยู่เนี่ยค่ะ
จ้าโอ้ยโอ้ยจ้า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกแมน
เนี่ยค่ะ พี่เรนจะบอกข้อหนึ่งว่าเวลาที่เราไปบ้านของคนที่เขามีของรักษาเนี่ยเขาจะไม่บอกว่าของเขาอยู่ไหน
อ๋อเมื่อกี้ถามแล้วถึงเงียบ
เพราะว่าถ้าบอกปุ๊บเป็นปอบ อันนี้ต้องบอกไว้เลยว่าให้
จริงป่ะแม่
แม่นฉันบ่บอก
คนนอก รู้ของรักษาไม่ได้ บางคนจะไปฝังไว้ในไห
อ๋อ
บางคนจะแต่งเป็นขันแต่ว่าจะเก็บของรักษานั้นไว้ห้ามบอกดังนั้นบรรดาลูกสาวทุกคนจงรู้ไว้หากยามใดที่แม่เจ้าไม่อยู่แล้วจงรักษาของรักษาไว้ให้ดีอย่าให้คนนอกรู้เด็ดขาด
ไม่อย่างนั้น
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
ไม่อย่างนั้น
ไม่เช่นนั้นจะเป็นปอบของรักษาผีฟ้าเขาสืบทอดกันมาหลายร้อยปีแล้วนะจ๊ะ
จ้า จ้า
ต้องดูการสืบทอดของแม่ด้วย ขันหนึ่งจะไม่ได้จำเป็นต้องมีแค่คนเดียวดอก ท่านบอกว่ายกให้ทั้งหมด4คน4คนพี่น้องเขาบอกแบบนี้4คนรวมถึงหลานด้วย
ฉันมีลูกหกคนเหลือห้าคนจ้ะเดี๋ยวนี้หาอันนี้คนสุดท้องอันนี้ผู้ที่ห้า
เขายกให้1 2 3แล้วผู้หญิงคนหนึ่งอะแม่
จ้า น้ำตาล
4เขาให้แค่นี้
จ้า
ถึงไม่น่าเมื่อกี้ผมถามแม่ของรักษาอยู่ไหนก็คืออยากจะไปถ่าย
ตอบไม่ได้
แม่เงียบเลยแม่เงียบเลยในใจที่ผมถามว่าของรักษาอยู่ไหน
ไม่ได้
แม่คิดว่าอะไรครับ
เขา
ไม่ฉันจะไม่ตอบ
พูดไม่ได้ค่ะ แม่เขาก็ตอบไม่ได้แม่ต้องเงียบถูกต้องแล้วมันเป็นกฎพี่เขาก่อนจะยกของรักษาให้ข้อแรกคนนอกมาถามห้ามตอบคนครั้งที่สองจริงเขาไม่ให้มาดูหิ้งพระบนบ้านด้วยซ้ำนะคะห้ามเลยนะคะห้ามมาดูหิ้งพระบนบ้านอันนี้สำคัญมาก
โอ้ ครับ
ของรักษาห้ามไม่ใครรู้แม้กระทั่งลูกเขยก็ห้ามรู้จะต้องสืบทอดเฉพาะลูกหลานที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไข ผู้หญิงเท่านั้น
จ้า
นะคะเพราะที่บ้านเนี้ยเขาเรียกว่าบ้านผีฟ้าค่ะ